ครับทุกทุกท่านกันด้วยครับ มาอยู่รายการ p p TV รายการที่ผมได้ไปตั้งชื่อมาใหม่ ใน part ที่แล้ว ไม่ทำอะไรเลย ผมก็ได้ไปเคลียร์พื้นที่ ออกกระตุกด้วย มา ฆ่าไก่ก่อน
เวลา เทียบ
ผมก็ได้ไปขุดกรวด เอาหินเหล็กไฟมาแล้วผมก็ได้สร้างคอกไก่มาด้วย ไปดูสิครับแมงมุมพี่อ่ะ มาดิ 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 มาดิสอง โอ้ไอสอง ไก่ที่เราได้ไปผลิตเยอะมากเลยนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยท่านด้วยมาณที่นี้ด้วยครับ เพราะว่า คือผมได้อยู่กับใกล้น้อง น้องมันดูเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มันเป็น เสาตีหัวกันเฉยๆ มันเออเลอะมากเลยครับ เราจะมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน แค่นี้ก็พอแล้ว ขี้เกียจทำ เอาไม่ตรงนี้ออกให้หมดเลย น้องผมฟัง ก็เอ้ยก็ไก่อะเขาไก่อะในละเขาเปียกกองอะเขาควายทอนอะเขาคนถึงข้างก็ละข้างข้างฟ้างูใจก็จอจันใจดีใจไกลไกลไกล ผมก็ได้ไปสโรยวัว ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ผมจะยังไม่ได้ลงคลิปพูดภาษาลาวนะครับ แต่ผมจะลงในวันหน้าแล้วก็แล้วกัน ครับหมวก นี่ไง เอามาขอข้า ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ น้องวัวมา เอาเอาของไว้ผมก็ได้ไปเก็บเมล็ดพันธุ์พืชมาแล้วครับ ผมก็ได้รอมันตั้งนาน กว่าจะเก็บได้แต่ละอัน มันใช้ปริมาณที่มากมายมหาศาลมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อน ไอ้ดูคลิปผมอยู่ ก็อย่าลืมกดติดตามกัน ผมก็จะไม่ลงเหมืองอีกเลยครับลงเหมืองที่ไหนผมตายทุกที ต้องซื้อว่า pickaxe เราจะพังแล้ว เอาเหล็กมา craft pickaxe กัน มา craft pickaxe ได้แล้วก็ขึ้นมาเอา pickaxe pickaxe เหล็กเอามาแบบนี้ เอานี่ออกหน้าได้ดาบ ครับขวาน
กับหัว
เอาคนมา ข้าต้องการเอานี่มาด้วย เขามีเสียงก็ไอ้กอไก่ขออภัยด้วยนะครับ น้องผมอยู่อยู่ต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้าใจด้วยนะครับ ผมจะไป ลงเหมืองกัน เอาวันนี้ไว้ก่อนเนื้อหมูเราจะกินเนื้อวัว เนื้อวัวนี่เป็นสิ่งอะไรที่ยอดแย่มากเลยนะครับ เอาเนื้อหมูไว้ ผมก็จะไม่ไป ผมก็จะไปหาแหล่ง ครับ ไอ้สัส เอ็นโพไปด้วยเพื่อความจำเป็น เอาไหนไว้วะขวานหิน เอาหานี้เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เอาแล้วพวกไม่ต้องการ เอาไม่ต้องการเอาไว้คลองเกลา เอาไว้ก่อนเอาค่อยใช้ ใช้ของใหม่ไปเรื่อยๆไป เอาธนูไป โอ้ดาบหินไว้ เดี๋ยวแมงมุมไว้ อื่นเราต้องเตรียมของที่จะไปบองเหมืองกัน เอาไว้หาหมีไปเผา อืม เนื้อไก่ไว้ไม่ต้องการ ไป ลงเหมืองกันเราไป จะขุดเหมืองไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงเบนล็อกแล้วค่อยหา เพชรกัน ขุดจากตรงไหนดี เราจะขุดเหมืองตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ไม่เป็นไร ขุดไม่ ขุดลงไปขุดลงไป เอาก็ไม่ต้องการสองอัน เอาขุดลง อาจจะเจอ อันนี้ก็เป็นได้นะครับเปิดหน้าดินใหม่ หาแร่เพชรกัน เราจะขุดสองอันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่มีน้องแล้วก็จะขุดไปเรื่อยๆ น้องของผมนี่มันไม่มาสักที มันรู้มันเป็นรอย
มาดิ มาดิ พูดแบบนี้
pickaxe ขุดลอย เป็นไร ขุดไปแม่ง ไปแล้วครับขุดไปขุดไป ขุดไปขุดไป เอาปากช็อต นะครับ ผมปักท็อตตรงนี้ด้วย เอาปักท็อตตรงนี้ เลยค่อยจะมี เราจะขุดไปอันเดียวก่อนนะครับ ขุดไปอ่ะขุดไป ขุดไป อ้าว ขุดไปเรื่อยๆไม่มีความหมาย ขุดลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเบดล็อกนะ ไอ้สอง ผมว่าแม่ง ขุดไปขุดไป ขุดไปขุดไป อาจจะมืดผมก็ปักทอส ปักทอสฮอสฮอสฮอส ไม่สบายนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปเลย ลงไปไม่ จะหาเลยเหรอ มันไม่จะทานเลยเหรอมันไม่มีทานให้กูเลยเหรอ สัตว์ กูลงไป ว้า ทำไมมันไม่เจอสักทีวะ มันงังเหี้ย กูลงไปกูลงไปเรื่อยๆ
ออก เนี่ย
โอ้
ก้า
เอาอีกเลย เอาอะไร เอานี่ออกเหรอ ออกแม่ง
จริงๆนะ
เข้า แล้วก็ฟัง มาแล้วอ่ะ กดไปเรื่อยๆของเรา เรามีหน้าที่ขุดแล้วก็ขุดไป โอ้ยกระตุก สัตว์ กระตุก ไป กระตุก อ้าวบาย มันกระตุกแบบนี้ มีกระตุกหน่อยก็ขออภัยท่านมานะที่นี้ด้วยนะครับ อ่าพูดพูดยังขอบสนามเลโก้ ไอ้กระตุก อ่ะ คลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ได้ ให้กันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับอ่ะเละนะครับคุณต่อเริ่มกระตุกละไอ้กระตุก บ๊ายบาย ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ โอ้ออมก็ได้ใช้เครื่อง เอ เอส Cast Game นะครับ เพราะว่า ออมนี่มัน สายบวกแล้ว ถามว่ากูมี ไอ ดี เฟซไหมกูก็มีนะ บัก ทอดไว้ดีกว่าอ่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับโอ้ยขึ้นไป อ่ะบ๊ายบาย